เอาแม่มันหยิบมามันหยิบมา
เงินอุ้ย
มันจะต้องเป็นของอ้วน
เงินเพิ่นใช้หนี้
กับมึงใส่นี่แม่
ถอนบัดแม่นเราเป็นผู้ถอน
ใช่หนีแม่อยู่ แต่ว่าแม่ไม่ได้หยิบอ้วนไป
อะฮะ
มึงเสียอะไรมันถึกแล้ว
อ้วนถือ
บ่ถูกจั่งใด
มันถึกแล้วไหม
อีแม่พันหนึ่งก็รับมาแต่ว่ามันเป็นเงินใส่หนีแม่แต่ว่าอ้วนเป็นคน
เออเอาคืนแม่แม่ไหมทีนี้
แม่ฟังก่อนอ้วนรับมา มันอ้วนเป็นอ้วนอ้วนรับมา มันอยู่ในมืออ้วนไม่ก็ไปทำว่าว่าเป็นของอ้วน
แต่น้องพอมึงพูด
ไปของอ้วนแล้วมันนี้ว่ามีไผมาสามารถหยิบไปได้ไง
ยังบ่หยิบไปได้จั่งใดมันอยู่ในกระเป๋ายายแล้วนี่
เรายายหนูเอามาคืนให้เจ็ดหกร้อยมันบ่มีอะยายหนูต้องคืนให้จะสองพันเจ็ด
ฮัลโหล บอ
บุ้ยเอาแบงค์พันคืนมาสิเอาคืนให้หกร้อย
เอายายหนูยายหนูแม่พันไอ้ยายหนูติดหนี้ไอ้จะอยู่อันนั้นไอ้จะฝากไว้หกร้อยยายหนูติดหนี้ไอ้จะอยู่ห้าร้อยมันเป็นพันเอ็ดอันนี้แบ่งพันยายหนูก็ขึ้นมาหนึ่งร้อยก็ครบหนี้ไอ้จะแล้ว
บ่ครบอียายสิเอาแบงค์พันคืน
บ้านนั้นเนาะยายหนูไว้
ว้ายไหนก็
ไอ้เดี๋ยวสักพันนี่เราก็จบยัง
นั่นพี่น้อง เตะเข้าโกเจ้าของบับโลดเจ้าของเป็นคนเริ่ม
เอายาย
มันหยัง
อาจารย์เป็นอายุด้วยอาจารย์ไม่เด็กด้วยโอ้ยายเอาเสียสละ
บุ้ย เสียสละ มึงเนี่ยเสียสละจนเจ็ดพันแล้วหกพันเจ็ดพันนี่เสียสละ
ยายหนู
ไปแย่ก้นเข็มให้ยายเฒ่า
ยายหนูก็ต้องให้อาจารย์.